ครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีๆนะครับ สำหรับ วิถีชน และชุมชนนะครับได้ ทำกิจกรรมแบบนี้มาหลายท้องที่ท้องถิ่นนะครับ นี่คือกิจกรรมรำวง3 ส.แต่ เราวิถีชน ไม่ธรรมดาครับ วันนี้เราจะมา ดู รำวง3 ส.บวกอีก2 มอม้าเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ สายย่อแล้วก็มีนะฮะเห็นไหมกำลังย่อนะครับย่อเอา นี่ครับ2 มอม้าที่ว่านี่นะครับของคุณลุงท่านนี้ฮะ ของเขา3 ส.คือสนุก สุขภาพดี สามัคคีเกิดนะครับ แต่ส่วนอีก2 มอม้าไม่ใช่อะไรเลยครับ เมากับมันลุงคนนี้จัดให้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณอย่างสูงครับ